พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาร่วมขบวนท่องเที่ยวไปกับ Yamaha Touring ตอน 2 ก๊วนชวนมันส์ Fantastic Trip ซึ่งเป็นกิจกรรม CSR คืนกำไรให้กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ Yamaha โดยทริปนี้เป็นการรวมตัวกันของกลุ่ม QBIX Grand Filano Hybrid กว่า 100 คัน ในช่วงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคม 2561 ที่ผ่านมา สมาชิกของกลุ่ม QBIX และ Grand Filano Hybrid นั้นได้มารวมตัวกันที่สนามกีฬากองทัพบก เพื่อลงทะเบียนรับเสื้อยืด แจ็คเก็ต และอาหารเช้าสำหรับ Yamaha QBIX Automatic Generation ใหม่นั้น เป็นมอเตอร์ไซค์ automatic ที่หลายคนกำลังชื่นชอบอย่างมากในขณะนี้ และนี่ก็คือสีสันใหม่ล่าสุดนะครับสีเหลืองและสีแดง สังเกตดูจะเห็นว่ามันมีสติ๊กเกอร์แปะข้างของบังลม ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ชื่อรุ่น QBIX โดดเด่นชัดเจนมากครับ รูปทรงสี่เหลี่ยม แต่มุมขอบตัดโค้งมน ให้ความกลมกลืน และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนรุ่นอื่นๆที่ผ่านๆมา และในกลุ่ม Grand Filano นั้นสังเกตดูนะครับจะเห็นว่าหลายคันตกแต่งพิเศษ ใส่กระเป๋าท้ายหรือว่ากล่องท้ายนั่นเอง ติดชิมลมหน้าคันนี้ก็มี upside down มีสปริงโช้คหลังสีแดงที่โดดเด่น Yamaha Touring ตอน 2 ก๊วนชวนมันในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคุณวรุณี เตชะบุญประธาน ผู้จัดการส่วนบริหารลูกค้าสัมพันธ์ และประชาสัมพันธ์ของ Yamaha ออกมากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ โดยได้มีการแนะนำกลุ่มมาแชลก็คือกลุ่มครูฝึกขับขี่ปลอดภัยของ Yamaha Riding Academy มาแนะนำสัญลักษณ์มือนะครับว่าถ้าชูนิ้ว 1 นิ้วหมายถึงวิ่งเป็นตอนเดียว หรือว่าเรียงเดี่ยวนั่นเอง ถ้าโบกแขนซ้ายขึ้นลงแบบนี้ก็เป็นการชะลอความเร็ว แต่ถ้าทำมือตั้งฉากแบบนี้แล้วก็เป็นการหยุดรถครับ นี่คือการบอกสัญลักษณ์ให้ทราบว่าการขับขี่ท่องเที่ยวทางไกลนั้น ต้องมีความเข้าใจให้ตรงกัน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่ในรูปแบบของขบวนคาราวานที่มีแถวค่อนข้างยาว หลังจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วขบวนคาราวานก็เดินทางออกจากสนามกีฬากองทัพบก มุ่งหน้าสู่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา โดยใช้เส้นทางของถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเอง ออกนำมาเป็นกลุ่มแรกนี้ก็เป็นกลุ่มของ Yamaha QBIX Automatic Generation ใหม่ เครื่องยนต์ Blue Core 125 cc ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วมาเป็นคู่มากับแฟนนะครับพาแฟนไปเที่ยว แต่หลายคนก็มาแบบคนเดียวขับขี่สบายๆลักษณะการวิ่งนั้นสลับฟันปลาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่แบบขบวนคาราวาน หลายคู่ดูมีความสุขนะครับเพราะว่านั่งกอดเอวไปตลอดเส้นทาง และคันนี้พาลูกมาเที่ยวด้วยเป็นแบบครอบครัว 3 คนพ่อแม่ลูกสำหรับ Grand Filano และ Grand Filano Hybrid นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ automatic พรีเมียมของ Yamaha ในขณะนี้ ให้ความหรูหราชีวิตมีคลาส smart ไปอีกขั้น จะเห็นว่านะครับขบวนของ Yamaha Touring นั้นขับขี่ไปเรียบร้อย มีความปลอดภัยในการเดินทาง มาถึงโรงแรมที่พักก็คือ Golden Go ที่เขาใหญ่ ขบวนคาราวานยังเป็นกลุ่มวิ่งมาอย่างสวยงามครับ ทั้ง QBIX และ Grand Filano Hybrid นั้นต่างใช้เครื่องขนาด 125 cc Blue Core Technology ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราเร่งที่ดี มีระบบ SSS เหมือนกันก็คือ Start and Stop System เครื่องยนต์ดับลงอัตโนมัติภายในเวลา 5 วินาทีเมื่อรถจอดนิ่งอยู่กับที่ และที่ไม่เคยพลาดเลยก็คือคุณโก้แฟนคลับยามาฮ่าตัวจริงมีรถยามาฮ่าที่บ้านหลายคันทีเดียวครับ อาหารกลางวันนั้นเป็นแบบบุฟเฟ่ต์กินกันเต็มที่นะครับไม่มีหมด หมดแล้วตักอีกเพิ่มได้ กิจกรรม touring ของยามาฮ่านั้นคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างมาก จ่ายเงินเพียงนิดเดียวแต่ว่าที่พักฟรี อาหารฟรี 5 มื้อ พักโรงแรมอย่างดี ทุกอย่างมีความปลอดภัย ในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมสันทนาการ ทุกคนกลับมาเป็นเด็กใหม่นะครับ อยู่บ้านเป็นผู้ใหญ่ แต่วันนี้มาเที่ยวต้องเป็นเด็กครับ มีการแบ่งกลุ่มร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยฐานแรกเป็นการโยนลูกดอกให้โดนลูกโป่ง ฐานที่2นะครับใจเกินร้อยปาลูกบอลให้เข้าช่อง ฐานที่ 3 ล่องเรือรัก ดึงสมาชิกในทีมผ่านสระน้ำนะครับมาอีกฝั่งหนึ่ง ใครทำอะไรได้ดีที่สุดก็ชนะไป ฐานที่4ใยแมงมุม ทุกคนในกลุ่มต้องมีการลอดช่องคนละ1ช่องออกมาให้ได้จับเวลาด้วยกันครับ ฐานต่อมาเป็นฐานที่ 5 ยิงลูกโทษ เป็นการโยนลูกโป่งใส่น้ำเข้าตะกร้า แต่ไม่แตกไม่เป็นไรครับ ถือว่ารับได้ก็แล้วกัน ฐานที่ 6 เป็นการเช็คชื่อนะครับนั่งยางรถมอเตอร์ไซค์ห้อยขึ้นไปข้างบนต้นไม้ และมีการเซ็นชื่อเอาไว้ ทุกฐานจะมีการจับเวลาในการเล่นเกมต่างๆ ฐานที่ 7 ฉันไว้ใจเธอ เป็นฐานที่มีการเดินบนเชือกทุกคนต้องช่วยประคับประคองให้เดินไปตลอดรอดฝั่ง สุดท้ายฐานที่ 8 ครับทำลายระเบิดใช้ธูปนะครับในการจุดประทัดเงียบนับเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างมาก ทุกคนต้องช่วยกันนะครับถึงจะชนะได้ในเกมต่างๆ กลุ่มนี้คือกลุ่มซารุคลับมากันมากมาย 10 กว่าคันในกลุ่มนี้ ถัดมาก็เป็นกลุ่มของกีกี้แก๊งดูโลโก้แล้วเหมือนตัวร้ายในหนังการ์ตูนไอ้มดแดง และนี่ก็คือกลุ่ม 10 สีมาโคราชครับ โดยมีผู้บริหารคุมทีมมาเองเลยทีเดียว ในช่วงค่ำคืนเป็นกิจกรรม Yamaha Colorful Cool Party โดยได้มีการเชิญคุณวรุณีเตชะบุญประธานขึ้นมากล่าว ต้อนรับและขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกันในวันนั้น นี่คือกิจกรรมที่ทาง Yamaha จัดขึ้นมาเพื่อชาว Yamaha ทุกๆคนนั่นเอง มีการเล่นเกมแจกรางวัลกันอย่างมากมาย ใครที่มางาน Yamaha แล้วไม่ได้รางวัลกลับไปนั้นต้องถือว่าโชคร้ายเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าของแจกนั้นเยอะเหลือเกินครับ มีทั้งกระเป๋า เสื้อยืด แจ็คเก็ต หมวกแก๊ป แจกกันอย่างมากมายในวันนั้น มีการประกวด Popular Guy Popular Girl และก็ Cool Lover และรางวัล Cool Club กับสมาชิกกลุ่มขับที่แต่งกายเข้ากับธีมงาน นอกจากนี้แล้วยังมีการแจกรางวัลกลุ่มชนะ Walk Rally ทั้ง3อันดับด้วยครับ ก็จะเห็นว่านะครับมางานยามาฮ่าแล้วขับขี่ปลอดภัย ท่องเที่ยวอย่างสนุกสนาน มีกิจกรรมมากมาย ปิดท้ายปาร์ตี้ในคืนนั้นด้วยบริษัทฮาไม่จำกัดของบอลเชิญยิ้มนาคอม โรเบิร์ตสายควัน และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณวารุณีเตชะบุญประธาน ผู้จัดการส่วนบริหารลูกค้าสัมพันธ์ และประชาสัมพันธ์ของยามาฮ่ากันดูครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับกิจกรรมดีๆ จากทางยามาฮ่าค่ะ วันนี้พี่นีพาน้องๆ สมาชิกยามาฮ่าคลับจากกรุงเทพนะคะ ขับขี่ QBIX และ Grand Filano Hybrid มาเที่ยวกันที่เขาใหญ่ค่ะ เพื่อพบเจอเพื่อนๆ สมาชิกยามาฮ่าคลับจากโคราชนะคะ รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง มาพบกันที่นี่กว่า 100 คันนะคะ เพื่อมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Walk Rally และพบกับกิจกรรมมันๆนะคะ กับปาร์ตี้ สุด cool เมื่อคืนนี้นะคะ เรียกว่าสนุกกันเต็มที่ไปเลยนะคะ กิจกรรมแบบนี้ค่ะ เราก็จัดเป็นขบวน touring นะคะ ให้น้องๆได้ขับขี่ร่วมกันสำหรับสมาชิกยามาฮ่าคลับที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นเดียวกันนะคะ ซึ่งครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น QBIX นะคะ หรือว่า Grand Filano Hybrid ก็ขับขี่ด้วยกันเป็นขบวนยาวสวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบมากๆนะคะ เพื่อให้น้องๆได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการขับขี่นะคะ ได้มาพบปะเพื่อนๆที่ใจรักรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเหมือนๆกันนะคะ รวมทั้งการทำกิจกรรมเพื่อให้น้องๆได้มีความสัมพันธ์ที่ดี มีเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็รู้จักเพื่อนๆในต่างจังหวัดได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ พี่นีแล้วก็ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์นะคะไทยยามาฮ่าก็จะจัดให้กับน้องๆ ได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งปีค่ะ วนไปนะคะ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางแล้วก็ใต้ รวมทั้งกรุงเทพที่จะขับขี่ออกไปท่องเที่ยวตามจังหวัดที่มีพวกเราสมาชิกยามาฮ่ารออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าพลาดทริปนี้นะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ ยังมีอีกหลายทริปตามมานะคะ ก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวกันได้ Facebook Fanpage ของเรานะคะ Yamaha Club Thailand นะคะ หรือสามารถติดตามภาพสวยๆนะคะ กันได้ทางเว็บไซต์ www.yamaha-motor.co.th ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆ ครั้งหน้านะคะ
อากาศในช่วงเช้าที่เขาใหญ่ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่าสบายมากยามาฮ่าพาทุกคนนะครับนั่งรถโค้ชไปเที่ยวยังซิลิคอนเวิลด์เขาใหญ่ โดยไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เน้นความสนุกสนานเป็นอย่างมากซิลิคอนเวิลด์นั้นมีเครื่องต่างๆมากมายให้ทุกคนได้เล่นกันยามาฮ่ามอบเหรียญทุกคนคนละ 20 เหรียญเพื่อใช้ในการเล่นเกมต่างๆ ตามที่ชอบ GX Wing ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าน่ากลัวเป็นอย่างมากครับ ทุกคนก็ไปนั่งในกรงเหล็ก โดยมีสลิงนะครับในการดึงขึ้นไป แล้วก็มีการปล่อยให้ เด้งลงมา ต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่หวาดเสียวพอสมควรทีเดียว หลายคนที่ใจอ่อนก็ขึ้นไม่ไหวครับ แข้งขาอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง หลังจากเล่นเกมนี้ก็เป็นได้ ความหวาดเสียวอยู่ตรงที่ว่าโครงเหล็กนั้นมันโล่งๆนะครับไม่มีอะไรมาป้องกันเลย เพราะฉะนั้นหลายคนนะครับถ้าใจอ่อนแล้วก็ไม่กล้าเล่นเกมนี้อย่างแน่นอน อีกเกมหนึ่งที่เสียวท้องน้อยเป็นอย่างมากก็คือ Sky Diver นะครับทุกคนนั่งบนแถวนั่งหน้าตอนเรียงเดี่ยว ถูกดึงขึ้นไปข้างบนแล้วปล่อยลงมาแบบนี้แล้วก็โอ้โหนะครับเสียววูบถึงท้องน้อย มีการเด้งขึ้นเด้งลงด้วยนะครับการปล่อยจากข้างบนลงมาแนวดิ่งแบบนี้นะครับทำให้เกิดความหวาดเสียวนิดๆนะครับในช่วงท้องน้อย ใครที่กลัวความสูงแล้วก็หมดสิทธิ์เล่นอย่างแน่นอน ความจริงแล้วก็มีเกมต่างๆ มากมายนะครับเอาให้ดูเป็นเพียงแค่พอเป็นกระแสเท่านั้นมาปิดท้ายกันที่ภาพของรถไฟไอน้ำนะครับแบบชิลๆสบายๆวิ่งดูวิวบรรยากาศของซิลิคอนเวิลด์เขาใหญ่แห่งนี้ เอาละครับเวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วนะครับพบกับผมสุรชัย พันธุบุญได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้คงต้องกล่าวลากันไปก่อนสวัสดีครับ